เรื่องใหญ่สำหรับประชาชน กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะค่ะ ใครที่เคยโดยสารรถเมล์เคยขึ้นรถเมล์ไหมคะ
โอ้โหคนนี้ประจำค่ะใส่ดิฉันใส่สูทรองเท้าส้นสูง
ปัจจุบันนี้ด้วยเหรอคะ
พาดิฉันไปกินข้าวมันไก่ให้ดิฉันขึ้นรถเมล์ค่ะ
เออ
โปรด
น่า
เออ
มากค่ะ
รักมากจริงๆ เป็นการช่วยกันประหยัดทรัพยากรของประเทศเราไงคะถูกต้องไหมคะทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางขสมกร่วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะเขามีการหารือร่วมกันเพื่อหาแนวทางให้กับประชาชนผู้ใช้บริการรถเมล์เนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม
ครับ
ข่าวดีคือเราอาจจะมีรถเมล์ไฟฟ้าใช้ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ
พลังงานสะอาด
จะเรียกว่ารถเมล์ไฮบริดว่างั้นเถอะ
ใช่ ประมาณนั้นเลยค่ะ
วิแท็กซี่ก็มีนะ
เออ
รถเมล์ก็มี
เออ
ใช่แต่ว่ารถเมล์อาจจะประหยัดกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะวันนี้ค่ะคุณคณาพรวิถีวานิชนะคะมีรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ
ไฮบริดกันหมดเลยเนอะ
ค่ะและนี่แหละค่ะก็เป็นหน้าตาของรถเมล์ไฟฟ้าสายแรกนะคะ ที่เขาได้นำมาวิ่งนำร่องภายในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ เพื่อรับส่งนักศึกษานะคะ ภายในมหาวิทยาลัย ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาออกรถแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรารีบขึ้นรถกันดีกว่านะคะ อยากให้อาจารย์พูดถึงด้านในโครงสร้างด้านในนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ก็ทางหน้าก็จะเป็นบริเวณคนขับนะครับ จะเห็นว่ามีตู้สองฝั่งนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือบริเวณที่เป็นตัวแบตเตอรี่
อื
นะครับ ตัวแบตเตอรี่
ม
รถคันนี้เป็นตัวรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ
ค่ะ
ตัวเครื่องยนต์ก็อยู่ข้างหลังนะครับก็จะเห็นว่าบริเวณภายในเนี่ยก็จะมีจำนวนที่นั่งอยู่ตอนนี้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบ ที่นั่งนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีกล้องนะครับ ตัวตำแหน่งกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ
ค่ะ
ที่คอยสอดส่องดูแลนะครับในแง่ของความปลอดภัยบนรถนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็การเข้าจะเห็นว่ามีการออกแบบเราเรียกว่า universal design
ค่ะ
ก็คือคนพิการคนแก่นะครับ สามารถมีที่จับนะครับ มีที่กดนะฮะให้ให้ให้จุดจุดจอดนะครับในแง่ของการลงจากรถนะครับ
อืม ค่ะ
มีจุดที่ให้คนพิการนะครับ สามารถนำขึ้นมาได้นะครับ ตัวทางลงเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสามารถจุดที่พาดผ่านลงไปที่ตัวถนนได้เลย
อืม ค่ะ
เราเรียกว่า low floor นะครับ
อ๋อ
ตรงจุดนี้ก็จะนะครับที่เห็นตัวนี้นะครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นคนพิการนะครับ มี
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีวีลแชร์หรืออะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะนะครับขึ้นมาได้เลย
รถเมล์ไฟฟ้าคันนี้ยังมีระบบไฮดรอลิก เพื่อลดระดับความสูงของรถให้สะดวกต่อการขึ้นลงของรถเข็นผู้พิการด้วย ตลอดจนมีความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าในการป้องกันน้ำ ความร้อน และระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรด้วยล่ะค่ะ ซึ่งรถเมล์ไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ในระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหากพลังงานแบตเตอรี่หมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาในการชาร์จไฟฟ้าสูงสุดไม่เกิน ห้า ชั่วโมงค่ะ ซึ่งขณะนี้ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ยังไม่ยุติการศึกษาค้นคว้า และคาดหวังว่าอนาคตจะลดการนำเข้ารถเมล์ไฟฟ้าจากต่างประเทศ ที่มีราคาสูงถึงคันละ ยี่สิบ ล้านบาท ที่สำคัญหากมีรถเมล์ไฟฟ้าได้จริง ประเทศไทยก็จะประหยัดปริมาณการใช้น้ำมันดีเซล ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านลิตรต่อปีด้วยล่ะค่ะ
โอ้โห ถ้าเผื่อหน้าตาดีขนาดนี้นะขึ้นได้ใส่สูทก็ขึ้นได้ไม่ร้อนแถมปลอดภัยด้วยนะ
ต้องค่ะ แล้วก็น่าดีใจแทนพี่น้องผู้พิการนะคะต่อไปนี้ก็จะเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้ว
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ
อืม
เขาจะมีรถต้นแบบนะคะ มาเริ่มทดลองวิ่งกันแล้วนะคะ ในวันที่ สองถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ โดยที่แบ่งตามสายดังนี้นะคะ ก็จะมีวัดธาตุทองประตูน้ำ
ครับ
นะคะ มีเส้นทางจุฬาพระรามสี่ พระรามสอง อันนี้ขึ้นทางด่วนด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเส้นทางนนทบุรีรัตนาธิเบศร์ด้วยใครที่อยู่แถวนั้น หรือว่าใช้เส้นทางนั้นเป็นประจำลองใช้กันดูแล้วก็บอกเราเข้ามากันบ้างว่าใช้แล้วเป็นยังไงชอบหรือไม่ชอบนะคะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ รถเมล์ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีก็คือทางบริษัทล็อกเล่นะคะเขาจะผลิตแล้วก็เสนอขสมก.แต่ว่าราคาอาจจะยังแพงไปนิดนึงค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ล้านบาทซึ่งแพงกว่าราคากลางที่ทางขสมก.ได้ตั้งเอาไว้นะคะ
อือหือ เขาตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ย
เขาตั้งไว้ไม่กี่ล้านเองพี่ อย่างรถ
ค่ะ
เอ็น จี วี เนี่ยค่ะ เขาก็กำลังมีโครงการที่จะซื้อจำนวน สี่ร้อยแปดสิบเก้า คันนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณคันละ สามล้านห้าแสนบาทอืม
โอ้โห หลายเท่าตัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องดูตัวอุปกรณ์ที่อยู่ในนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีทั้งกล้องวงจรปิดใช่ไหมทั้งพื้นที่เอื้อเป็นลิฟต์ลงไปรับผู้พิการขึ้นมา
ค่ะ อืม ใช่ ระบบก็เป็นไฮดรอลิกแต่ว่าก็คือจริงๆแล้วก็ต้องมีการประมูลกันนะเนาะสำหรับบริษัทเอกชนต่างๆที่สนใจ
อืม อืม
ครับ
ก็ลองดูค่ะ เราก็อยากได้ของที่ดีและของที่ถูกทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือภาษีของเราทั้งนั้นนะคะ
อืม ใช่